สวัสดีครับพี่น้อง ครัวพี่บ่าวครับ แกงพริกปลาซิวครับ ก่อนไปหลาดก็กรอกน้ำให้ลูกไปโรงเรียนก่อนนะครับพี่น้อง ยุคโรคร้ายวันนี้ครับ กรอกไปกินเองครับ สะดวกสบายมากกว่าครับ ไปหลาดมาแล้วครับ ได้ลูกซิวมาครับ 40 บาทครับ ใบหรา ใบกรูด เครื่องแกงพริกครับพี่น้อง ตั้งหม้อครับ เครื่องแกงครับ เคยใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ละลายดีแล้วปรุงรสให้เรียบร้อยครับ ลูกซิวใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วอย่าไปกวนนะครับ เคี่ยวๆ พอจมน้ำพอครับ เดี๋ยวมันแตกเม็ดครับพี่น้อง ระหว่างรอก็น้ำชาเลยพี่น้อง สดชื่นหลาว อ้าย สุดยอดเลยว่าเช้าๆ ครับ ใบกรูดใบหราใส่ลงไปครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ แกงพริกลูกซิวครับ กับแกล้มสักนิดเลยพี่น้อง เนื้อแดดเดียวครับ สั่งมาครับพี่น้อง ใบกรูดใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ตามด้วยเนื้อครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ทอดหยาบๆ ประมาณนี้พอครับ เดี๋ยวมีเยี่ยวเม็ด กระเทียมเจียวโรยครับ กับแกล้มผ่านเลยครับ มื้อเช้าครับพี่น้อง แกงพริกลูกซิว